นะครับ
สวัสดีครับ ผมบักโจ้ ศิษย์คุณมะครับ
ครับ ชื่อเดิมชื่ออะไร
จากกลต่อสุรัตน์
จากโกนต่อสุรัตน์นะ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้
ผ่านแล้วครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลร้อยเจ็ด
ไปปล่อยมา
ก็ไปปล่อยมานะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเนาะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ร้อยเจ็ดก็ซ้อมมารวมๆกี่วัน
เกือบเดือนได้ครับ
อ่า เราซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ศิษย์คุณมะครับ
ครับ ตอนนี้ควงผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างที่ค่าย
มีพวกน้องๆพี่ๆในค่ายช่วยครับ
ครับ เก็บตัวมาเดือนสองเดือนเลย
ใช่ครับ
เราได้เคลื่อนไหวที่ไหนหรือยัง
มีก็เคลื่อนไหวอยู่รังสิตครับ
กี่ไฟต์
สองไฟต์ครับ
เพิ่งกลับมาสองไฟต์ทำน้ำหนักแม่รังสิตเนี่ย
ใช่ครับ รังสิตก็ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยนะ ก็ยังสบายๆอยู่
ใช่ครับ
แล้วชนะไหมสองไฟต์ที่ผ่านมา
ชนะครับ
ทั้งสองเลยเหรอ
ใช่ครับ
คะแนนหรือน็อก
น็อกครับ
น็อกสองเลยเหรอน็อกด้วยอะไรอ่ะ
ใช่ครับ น็อกด้วยแข้งครับ
อ่า ก็อาศัยลูกเก๋า
ใช่ครับ
แล้วแรงอ่ะ ยังมีอยู่ไหม
ก็มีครับ
<laughs> เออคิดว่าร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ตอนนี้ก็ร้อยครับ
ครับผมก็เต็มที่เลย
เต็มที่ครับ
พรุ่งนี้ก็ชกรอบแรกด้วย เคยชกเช้าแบบนี้ไหม
ใช่ครับ ก็ชกครับ ตอนต่อยรังสิตก็ต่อยบ่ายต่อยเที่ยง
อ่า ตอนเสร็จก็บ่ายๆ ก็การเตรียมตัวคืนนี้ก็พักผ่อนเต็มที่
ครับ
แล้วกับคู่ชกนี่หยกเพชรนี่เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาหรือยัง
ดูครับ ก็ศึกษามา
ก็ดูผ่านหน้าผ่านตาแล้วเนาะ เป็นไงบ้างครับ
เขาก็มีน่ากลัวเหมือนกันครับ
อืม ก็ฝีมือมีเข่าเนาะ
ใช่ครับ
ขายเราเลยไหม
สไตล์เดียวกันครับ
คิดว่าพรุ่งนี้จะยืนซดยืนแรกเลยไหม
ก็รอดูบนเวทีครับ
หรือว่าดูเชิงก่อน
รอดูบนเวทีเลยครับ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวประเมินแรงด้วยเนาะ
<chuckles> ใช่ครับ
อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบครับ
คนจังหวัด
ระยองครับ
ไปปล่อยกี่โลแล้วเนี่ย
ไปปล่อยห้าสี่ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับพี่
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
สามสิบสี่สิบครั้งครับ
ครับผมฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวระยอง
ครับ
พรุ่งนี้ช่วยเชียร์ให้กำลังใจด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ก็ประเดิมแจ้งเกิด
ครับพี่ <chuckles>
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ